สวัสดีครับวันนี้มาที่ สวนไดโนเสาร์เขาค้อนะครับ
วาย วาย วายน่ากลัวจังเลย
สวัสดีครับวันนี้มาที่สวนไดโนเสาร์เขาค้อนะครับ เดี๋ยวพาไปเข้าป่า
ค่าบริการ เด็ก60ผู้ใหญ่120ป้าย แล้วเราก็จะเข้าปากไดโนเสาร์ไปแล้วไปสิเดินไปสิเดินนำไปสิ
ไดโนเสาร์จ้ะ
ไปเร็ว
ขออนุญาตตรวจตั๋วก่อนเข้านะคะ
วัดส่วนสูงก่อนนะครับ ตั้นต้องจ่ายอยู่แล้วเพราะพี่ตั้นเกิน
เอ้า วัดทำไมจ่ายตังค์แล้ว
อ๋อมันเกินอยู่แล้วไหม
ไป
มาจากทางเข้า มาน้ำตก ว้าว ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนลูก
ทีเล็ก
เดี๋ยวมายืนตรงนี้แม่ถ่ายรูปกับไอ้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวต่อไป
โอ้โห
ค่ะ
นี่คือกัปตัน บาบาซ่า ใช่หรือเปล่า ที่โดนสาป สวยมากครับ จำลองเหมือนมากนะครับ ดูเลย มีอักษรโบราณด้วย อักษรอียิปต์โบราณ สวยงามจริงๆ ไปชม ข้างในกันเลยครับ
ดูสิ เห็นไหมเห็นปลานั้นไหม ปลาน่ะ
มีปลานีโม่ด้วย
ปลาลีโม่ก็มี ปลาเล่น โอ๊ย ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ก็มีปลาลีโม่ ตัวปลาลีโม่ตัวน้อยมากเลย โอ้อันนี้ปลาแรกเหรอเนี่ย ปลา กินหัว เอาแม่ตรงนี้มันเข้าไม่ได้เหรอ
พี่ตั้งเขาไม่ให้ส่งเสียงดังนะลูก
ว้าวมาดูฉลาม มาดูฉลาม ทุกคนมาดูฉลามกัน มาเลย ฉลาม นี่ ฉลาม ทำไมเจ้าฉลามมันใหญ่ ปลากระเบน ปลากระเบน ปลากระเบนพ่อ แม่หนูเจอปลากระเบนด้วย ดูดิ แต่มันสวยกว่าฝูงฉลามอีกนะ
อืม
อันนี้มันเป็นสวนสัตว์เลยเนี่ย
อืมหาดูยากมาก
ไม่ใช่ฉลามนะ แต่ว่าหนูเจอ บางอย่าง
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้ว้า ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะเจนะ
ว้ายตัวนี้มาแล้วมันคือตัวอะไร
มันคือปลาไหลเสือดาว ชิมิชิอาอาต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 า บอกว่า
ว้าว มันคือแบบอลังการมากๆเลย อะไรจะอลังการขนาดนี้ ฟาโรห์ไง ใช่ ทหารรักษา มัมมี่ ทหารรักษามัมมี่
ไดโนเสาร์ที่ยังไม่สูญพันธุ์
อยู่ไหน อยู่ไหนลูก จะไปไหน
ไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่
มันยังเหลืออยู่ด้วยเหรอ ใช่เหรอ
แต่ว่ามันมีเยอะเลยนะ
ไปพาไปดูสิ โอ้โหดูฟาโรห์ใส่ชุดเกราะครับ ยังโหดอ่ะ คือแบบมันอลังการมากๆเลย ว้าว ไป น้องจะพาไปดูอะไรนะ โอ้มี หมานะครับ ตั้นวิ่งไปแล้ว โอ้มีหน้าคิงคองยักษ์ด้วย โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่ขยับได้
ว้า ว ไหนอยู่ไหน ว้าว เดินไปดิก็พาเพื่อนไปดิ ไปเลย ไม่รู้เราก็ต้องเดินไปตามทางไง ก็ขยับได้ทุกตัวเลยอ่ะ ว้าย เออ มันแบบใกล้ที่สุดเลยนะ
ให้ดูหางกลางไหม
ใช่ไหมล่ะ
10 บาท
ก็หยอดหยอดสิ
เอามาดิ
หยอดแล้วก็มาให้กวางเร็ว
เอา โอเค
เอามาให้ก่อนก็ได้ เอามาให้ก่อนก็ได้นี่ มาเร็วน้องกวาง
หยอดแล้ว
น้องกวางก็หิวแล้ว มาเร็ว
10 บาทเรื่อง
เอามา เอาอะไรมาก็ได้ ว้าย น้องกวางจะกัดแล้ว ว้าย น้องกวางจะกัดแล้ว
เลย
ระวังมันกัดมือนะ โอ้โห
ไม่ทำงั้น
แบบใกล้มากเลยอ่ะ
วางเลนเดีย
กวางเรนเดียร์ใช่หรือเปล่า มันใช่อยู่บ่
ไม่รู้ กวางเรนเดียวมีเขานะ
แบบใกล้ชิดเลยอ่ะ จับได้ด้วยอ่ะ
ต้องได้กินทุกคน
โอ้มันมีแค่2ตัว ว้าว แต่ทำดีทำดีๆสิทำดีๆสิทำดีๆสิ ว้าว มันเหมือนมีชีวิตจริงๆเลยอ่ะ ชีวิตตาได้ด้วย ว้าว สองมาที่
ไก่ฟ้ามันคืออะไร
ไป
ป้าไปดูไก่ฟ้ากัน ไก่ฟ้ามันเป็นยังไง ฟ้ามันเป็นยังไง มีไก่ฟ้าด้วยเหรอไก่ฟ้าไหนไก่ฟ้า ไหนพ่อไก่ฟ้า ใช่เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ อ่านดูสิ ใช่ ไก่ฟ้าสีทอง
ตัวนี้
เมียแคท
อาบู ไงครับ
แคทมันดื้อไหมเนี่ย
ที่หยอดเหรียญ
ว้าย มันน่าจะดื้อเลยแหละ เดี๋ยวสิพี่ตั้น พี่ตั้น มันดื้อเลยแหละเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
แม่ขอเหรียญหน่อย10 บาทเท่านั้น
ว้าย มันจับกล้องด้วยพี่ตั้นมาดูสิ จับมือหน่อยครับ เราจะไม่หลงเหรอ ฮะ จะออกได้ไหมล่ะ ว้าว ว้าว นี่มันคือเขาวงกตอะไรเนี่ย เอ้ย เฮ้ย มันไปทางไหนเนี่ย เอ้ย เอามันติด เอ้ย มันไปไม่ได้อ่ะ
พ่อมาทางนี้
เราไปทางไหนเนี่ย
มาทางนี้
เฮ้ย มันงงมากเลยอ่ะ
นิว
พ่อรู้ไหมถ้าเราไปทางไหนมันจะยิ่งตันขึ้น
เออ มันงงอ่ะ มันงงอ่ะ
หนูเคยดูอยู่
เดินไปตรงนี้
ทางนี้ทางนี้
มันหาทางออกไม่ได้แล้วนี่
ทางนี้
ไหน
ทางนี้
ไหน
พ่อซุปอยู่ไหนเนี่ยไหนตัวจริงเนี่ยเดียว
ทาง ทาง
เอ้ยเดี๋ยว งงมากเลยทำไมมีหลายคนจังเลย
มาทาง
เอาไปสิไปสิเดินเดินเดิน ไป เอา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 
แม่
เฮ้ย มันงงจริงนะเนี่ยมันงงจริงๆเลย
หมา หนูอยู่ข้างหลังก่อน
ไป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 
กลับ
หนูรู้ได้ไงเนี่ย ไม่ใช่นะพี่ป้า
ตอนนี้กำลังหลงทางอยู่
เอ้ย เอ้ย ก็งงไง ไม่รู้จะเดินไปไหนไง
มาเดิน
ไปไปไปเดินหาทางออกไปพอแล้วพ่อลายตาแล้ว ถูกไหม
เฮ้ย
มันไม่ถูก
เดินชนตัวเอง
เอ้ย เอ้ย เดินชนกระจกเลยอ่ะ
แม่ แม่ แม่
อ๋อสวยแล้ว
เอ้านิว ทำไม
แม่ไปไหน
เอา มันต้องออกเฮ้ย สั้นมันจะแตกไปดิ
ไดโนเสาร์
เฮ้ย เรามาถึงใจกลางมันแล้วใครให้เข้าไปนั่งกันนะ ฮะ ไปหาทางออกได้แล้ว หาทางออกหาทางออกเร็วๆไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันจะออกไม่ได้ ทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า อุ้ย ชน ไปสิ ไหนทางไหน โอ้นี่ไงนี่ไงเขาให้ตามไอ้สติกเกอร์ตัวนี้มาไงนี่ไงมันจะเป็นทางออกไง
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา อ้าว อ้าวออกมาได้แล้ว
หนูเป็นคนนำทาง
โอ้โห พ่อเวียนหัวมากเลย
ขอบคุณ
ไป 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 ไปดูไปดู เฮ้ยมันมีชีวิตจริงๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปดูสิเข้าไปจับดูสิ จับหัวจับหัวจับ จับหัว จับหัวจับหัวจับหัวจะกัดไหมน่ะ ฮะ วาย วาย วายน่ากลัวจังเลย โอ้ โอ้ โอ้ไดโนเสาร์กินตังด้วยไดโนเสาร์กินตัง ไดโนเสาร์กินตังด้วย ว้าว ว้าว ว้าวไม่มีแบงค์20ไม่มีเลย ไม่มีอ่ะ ไป bye bye ไดโนเสาร์ก่อน bye bye เฮ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยกลัวได้กลัว เฮ้ยหลุดอีกแล้ว ไปเรียกแม่มาไป ทางนี้ทางนี้แม่นั่งอยู่ทางนี้ แม่นั่งอยู่ ไป เราก็เที่ยวเสร็จแล้ว โอ้โห นี่คืออะไร ว้าว คือไดโนเสาร์เรืองแสง พี่ตั้น อยู่ไหนอะ ตั้นมันออกทางไหนเนี่ย โอ้ โหสวยมากเลย มันเรืองแสงได้ไงเนี่ย เฮ้ยมีบันไดอะไรเนี่ยเกือบชน เขาเพิ่งทำใหม่เหรอ
ทางนี้
ทางนี้แหละนี่แหละมาเร็ว
มันเป็นช่อง
ใช่สิมา วิ่งมองเอ้า ทำไมออกมาทางนี้อ่ะ ฮะ มาเร็ว มาเร็ว ว้าว มันออกมาเลยฮะ ไป